วันนี้ Botnoi Voice จะขอมาทำความรู้จักกับการเลือกเสียงพากย์เมื่อกดมาที่เมนูเลือกเสียงพากย์จะพบกับคลังเสียงของตัวละครต่างๆ ที่อยู่ใน Botnoi Voice ทุกท่านสามารถกดปุ่มบวกเพื่อเป็นการเพิ่มเสียงพากย์ในสตูดิโอสร้างเสียงได้ และในหนึ่งครั้งสามารถกดเลือกเสียงพากย์ได้หลายเสียง หรือหากต้องการฟังเสียงพากย์ก็สามารถกดปุ่มเล่นได้ เสร็จเรียบร้อยแล้วให้ทำการกดบันทึกข้อมูล เสียงที่เพิ่มทั้งหมดจะอยู่ที่แถบขวามือ คือแถบเสียงพากย์ในสตูดิโอสร้างเสียง โดยทุกท่านสามารถจัดการเสียงพากย์ในสตูดิโอสร้างเสียงได้ ไม่ว่าจะเป็นการกดเล่นเพื่อฟังเสียง หรือหากต้องการนำเสียงออกสามารถกดปุ่มลบได้อย่างทันที หากต้องการลบหลายเสียงพร้อมกันสามารถกดติ๊กถูกบริเวณกล่องสี่เหลี่ยมหน้าตัวละครเสียงพากย์ได้เลย และทำการกดยืนยันการเอาออก กดยืนยันอีกหนึ่งครั้งก็เป็นที่เรียบร้อยครับ และถ้าเลื่อนขึ้นบริเวณด้านบนจะเจอกับ 10 ลำดับเสียงพากย์สุดยอด และบริเวณด้านซ้ายจะเป็นเสียงพากย์เพิ่มเข้าใหม่ ต้องการดูเสียงในหมวดหมู่ต่างๆ สามารถกดหมวดหมู่ของเสียงได้เลย โดยมีทั้งการบรรยาย อ่านข่าว พากย์ละคร พากย์การ์ตูนอนิเมะ สำเนียงอื่นๆ ทั่วไป หรือจะกดฟิลเตอร์เพื่อเป็นการกรองเสียงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน โดยเสียงที่ขึ้นมานั้นก็จะเป็นตามหมวดหมู่ที่ทุกท่านกดเลือก ต้องการเสียงพากย์ไหนก็สามารถกดปุ่มบวกได้ หรือถ้าต้องการความสะดวกรวดเร็ว สามารถกดค้นหาในช่องค้นหาได้อย่างทันที เมื่อเลือกเสียงพากย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว สามารถกดเข้าไปสร้างเสียงได้ที่สตูดิโอสร้างเสียงได้เลยครับ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถจัดการเสียงพากย์ต่างๆ ได้ด้วยตนเองแล้วนะครับ อย่าลืมมาสร้างเสียงกันเยอะๆที่ Botnoi Voice Botnoi Voice AI สร้างเสียงฝีมือจากคนไทย